ธรรมะแม่ตามังกลามาสูงตั้งเซงิเมื่อในเป็นวันเหลือสิบสองมน้นย้อนซูปันเหอปอออกแมวเขาเขาตั้งเสงมีตัวจะสองเปิงกัดเย็นซื้อสาสีกั๊มเกี่ยวเลยลองกับสืบติดต่อกันสิพระเป็นเจ้าเฮาฮอไว,วัยวะ การว่าซาเฮหมอนับยำกันนี่ว่าโตซาเฮหมกอก้มก้มจูกันคันทีซาเฮาหมอเย็นกันต่อกันสวจสาจะัตดาเหาหมา่อมซุปเอาความกันเอดัมมังกลามุดดัมมัมในเป็นล็อกลาลีตาขึ้นเยอ คนเฮาในแต่อยู่ก็เหลียวห่างก้วยอ่ำไรแลเลยเสีหมอลาดความเยายังหลวหมอหู่ลองเห็นเงแทางลูกก่อนคนเฮาคือหนึ่งแลคือหนึ่งเมื่อหนึ่งแลเมื่อหนึ่งลองเห็นเงาก็อ่ำเหมินกันกอบนั้นความไตเฮาจังมีวัยว่าเพียวเมื่งไรก็เอาไม้เมื่งนั้นเฮ็ดดอกเอาหมอกเมื่งนั้นปักเอาพักเมื่งนั้นกินเอาลินเมื่งนั้นอยู่เอากู่เมื่งนั้นน้อนเอาก้นเมื่งนั้นไต่เอาไก่เมื่งนั้นขันจังตีเขาออกเป็นไรไไน